การรถไฟ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน ได้อ้างสิทธิการครอบครองว่านี่คือที่ของฉันยึดตามอะไร
แน่นอนครับพอคณะกรรมการสอบสวนอธิบดีกรมที่ดินออกหนังสือบอกว่าไม่เพิกถอนและให้ยุติเนี่ยเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรองนายกสุริยะก็บอกว่ามันชัดครับไปอ่านใน20หน้าชัดเจนและใน20หน้าที่การรถไฟส่งคัดค้านโต้แย้งไปนั้นน่ะ เขาอ้างอิง 4-5 หน่วยงานนะ
ครับ
ว่าที่ดินตรงเนี้ยเป็นที่ดินของการรถไฟ คำพิพากษาศาลฎีกาปี60ปี 61 เป็นที่สุดแล้วก็สั่งให้เพิกถอนตรงนั้นนะศาลอุทธรณ์ภาค3ก็บอกชัดเจนว่าที่เนี่ยที่รถไฟ
เป็นที่สุดครับ เอกชนก็ไม่อุทธรณ์แล้ว
ไม่อุทธรณ์แล้ว
ไม่สู้ฎีกาแล้ว
ไม่สู้ฎีกาจบแล้วคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่7
อันนี้ท่านมือกฎหมายอันดับหนึ่งต้นๆของประเทศไทย
ครับ
อัคราธร เป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
คณะที่7เนี่ย อ๋อตอนนั้นจะ
ตอนนั้นทำหนังสือแจ้งผมเห็นหนังสือแล้ว
ใช่ไหม
ผมเห็นหนังสือแล้ว
ยืนยันว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ มติปปช.ที่มีข้อพิพาทกันตอนนั้นก็บอกว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ ศาลปกครองกลางเนี่ยที่มีมติส่งไปบอกให้เพิกถอนอ่ะ เขาก็เขียนชัดว่าตรงนี้เป็นของที่การรถไฟนี่คือ5หน่วยงาน ที่การรถไฟอ้างอิงใน20หน้าที่ อุทธรณ์โต้แย้งกรมที่ดินไป
อย่างไรก็ตามถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าแล้วทำไม
ครับ
คณะกรรมการสอบสวนที่มีผู้ตรวจราชการกรมที่ดินและหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมที่ดินเป็นประธาน ทั้งสองคณะ
ครับ
จึงมีมติยุติเรื่อง และไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์มันมีที่มาครับ นี่คือคำคัดค้านของทีมทนายความ ซึ่งรับมอบอำนาจจากผู้ครอบครองที่ดินที่นั่นและคนในตระกูลชิดชอบ ทำหนังสือคัดค้านไปถึงประธานคณะกรรมการสอบสวน หนังสือคัดค้านในตอนท้ายสรุปและ ร้องไปว่าอย่างนี้ คณะกรรมการสอบสวน ไม่อาจนำข้อกล่าวอ้างทั้งในส่วนของศาล ฎีกา สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา มากล่าวอ้างมาเป็นเหตุให้ดำเนินการเพิกถอนตามโฉนดที่ดินที่แนบมาด้วยมีสองแนบแนบหนึ่งคือที่ดินบริเวณตำบลเสม็ดแนบสองคือที่ดินบริเวณตำบลอีสาน จึงขอให้คณะกรรมการสอบสวน ดูนะ ได้โปรดมีคำสั่งไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินที่แนบมา
ครับ
หนึ่ง และมีคำสั่งยุติเรื่องในกรณีนี้ด้วย นี่ผมโค้ดคำพูดมาเลยโค้ดมาเลยนะ
ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนก็มีมติ เมื่อกี้ท่านรองอนุทินบอกว่าถ้าไม่อะไรหลักฐานไม่ชัดเจนก็ส่งหลักฐานมาใหม่ แต่จริงแล้วคณะกรรมการสอบสวนเขาไม่ได้ขอหลักฐานนะมติเขาไม่ได้ขอหลักฐานมาใหม่นะเขาบอกว่าข้อมูลไม่ชัดเจนหลักฐานไม่ชัดเจนเขามีมติคือเพิกถอนเลยและยุติเรื่องซึ่งคำพูดต่างๆก็เหมือนกับที่ฝั่งทนายเขาเขียนมาแนะนำมาเสนอมา
ครับ เหมือนกันนะ ได้โปรดมีคำสั่งไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินที่แนบมาด้วย
ที่ได้มา ครับ
คำวินิจคำมติคณะกรรมการ
ก็เห็นควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินรถไฟบริเวณแยกเขากระโดง
ขอให้มีคำสั่งยุติเรื่องในกรณีนี้ด้วย
จึงเห็นควรยุติเรื่องในกรณีนี้ไม่มีด้วยฮะ
ไม่มีด้วยตัดด้วย
ไม่เหมือนครับ
ขาดตัวเดียว นี่คือเรื่องราวคณะกรรมการสอบสวนในที่ดินเหล่านี้ที่มีมติมีใครครับ นี่คือการจริงๆมีการตั้งโดยลงนามในคำสั่งโดยท่านรองอธิบดีวสันต์สุภาภาเนี่ยที่ตำบลอีสานนะเฉพาะตำบลอีสานบริเวณด้านล่าง คนแรกเป็นหัวหน้าผู้ตรวจราชการของกรมที่ดินครับ ผมไปสืบค้นไว้แล้ว ตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมปี 2567 คือว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์สรรประเสริฐครับ
นี่เหรอ
ต้องเป็นประธานตามตำแหน่ง
ตามตำแหน่งนะ
แต่ถ้าเปลี่ยนคนอื่นคนอื่นต้องเข้ามาแทนนะ
ตาม ซึ่งมาตรา61วรรค2
คนที่สองเป็นนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ครับ
นายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ที่ถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีลงวันที่ 12 พฤษภาคม
ปี
2566 เนี่ย
66
ปี 66 นายอำเภอชื่อเกรียงศักดิ์สมจิต ปี 67 นายอำเภอก็คือนายอำเภอลิวเล้ารูปหล่อเลยกันวรินทร์เมืองแก้ว
ครับ
ตุลาคมปี 67 และปัจจุบันนายอำเภอคำเคลื่อนพนะชัยครับ
ครับ
3 คนเนี้ยครับ ส่วนคนที่3นายกเทศมนตรีตำบลอีสานเขาคือใครครับคนเดียวเป็นนายกเทศมนตรีผ่านการเลือกตั้งของประชาชน
ซึ่งตอนที่ ลงเลือกตั้งน่ะ ตั้งชื่อว่าทีมกลุ่มเพื่อนเนวินฮะ
คือนายกสุพจน์สวัสดิ์พุทธราครับ
คนที่สี่หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์
นั่นคือคุณพิชานาควัชระครับ
ช่วงนั้นนะ
เนี่ย
เพราะ4คน
เชื่อหรือไม่54 ปีในกรณีที่ดินที่เป็นข้อพิพาท
ครับ
จากการเช่าที่ของการรถไฟ จนปัจจุบันเป็นเอกสารสิทธิ์เรายังหาเจ้าของไม่ได้ เอกชนได้รับเอกสารสิทธิ์บอกว่าถูกต้อง รถไฟบอกว่าเป็นที่ของการรถไฟแล้วตกลงเป็นยังไงนี่มาดูนี่เลย
อันนี้เป็น ข้อพิพาทเกี่ยวที่ดินเขากระโดงเมื่อ 9 พฤศจิกายน 2513 54 ปีแล้ว
การรถไฟได้จัดการประชุมข้อโต้แย้งกันมาทั้งหมดและนำมายืนยันสิทธิ์ในที่ดิน
ครับ
ปรากฏว่า ในข้อที่ 1และข้อที่ 4นายชัยชิดชอบขออาศัยที่ดินจากการรถไฟและการรถไฟยินยอมให้อาศัยซึ่งได้ทำสัญญาอาศัยกันต่อไป
ครับ ก็คือให้เช่า
ใช่
นี่
เห็นไหม
เป็นสิทธิ์ของการรถไฟและไม่ขอสู้คดีต่อไปตอนนั้นข้อพิพาทคือมีการยอมความกันแล้ว
ถูก
พอยอมความเสร็จก็ขออาศัยอยู่โดยการเช่า นี่54 ปีที่แล้ว
ว่า9 พฤศจิกายน
9 พย
2513 วันนี้วันที่เท่าไหร่ 20 พฤศจิกายน
ครับ
2567 ครับ
54 ปี
54 ปีครับที่ดินของการรถไฟ มันเป็นปัญหาหรือมันจบลงหรือไม่ลงไม่รู้แต่ วันก่อนเราคุยกับผู้พิพากษา
ครับ
ท่านบอกว่ายังไงนะที่หลวงคือที่หลวง
ไม่
และที่หลวง
มีอายุความ
รอดูกันต่อไป